ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวการทำไฟส่องสว่างใต้เบาะมอเตอร์ไซค์แบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ หลายท่านก็คงประสบปัญหาเหมือนกันกับผมนะครับ ว่าเวลาเปิดU-box มาเวลาตอนกลางคืนไปจอดในที่ที่ไม่ค่อยมีแสงสว่างนะครับ แล้วหาของที่ใต้เบาะมอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยเจอนะครับ บางครั้งอาจจะต้องใช้มือถือมาส่องแทนเพื่อค้นหาของใน U-box นะครับ ยิ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ U-box ใหญ่ๆนะครับ ยิ่งลำบากในการค้นหาของเลยครับ วันนี้ผมก็จะมาทำไฟส่องสว่างใต้เบาะมอเตอร์ไซค์นะครับ แบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ เรามาลองดูกันครับว่าจะมีวิธีในการทำและขั้นตอนในการติดตั้งยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันครับ
ครับผมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ในการทำนะครับก็จะมีอุปกรณ์นะครับ มีหลอด COB นะครับ เป็น LED ขนาด 5 โวลต์นะครับ ที่ต้องเตรียมนะครับแล้วก็วงจร Step Up Step Down นะครับ
Okay.
เป็นตัวสวิตช์ควบคุมการเปิดปิดไฟนะครับ แล้วก็กล่องอเนกประสงค์นะครับ เอาไว้ใส่อุปกรณ์ แล้วก็เป็นสายไฟนะครับ อันนี้ผมก็ได้ปัดกีตัวหลอดเข้ากับสายแล้วนะครับ เพื่อเตรียมไว้ก่อนนะครับ คลิปจะได้กระชับขึ้นนะครับ ที่ตัวหลอดก็จะมีบอกขั้วตำแหน่งของขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ อันนี้ผมก็ปัดกีสายสีแดงเข้ากับขั้วบวก ปัดกีสายสีดำเข้ากับขั้วลบนะครับ และนี่ก็เป็นวงจร ควบคุมการเปิดปิดไฟนะครับ อันนี้ผมก็ปัดกีเข้ากับตัวโมดูล Step Up Step Down นะครับ ในตัวสวิตช์มันก็จะมีเม็ดอยู่นะครับ ดังก็แง่งก็แกงนะครับ อันนี้เราเตรียมไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาเตรียมสายของหลอดนะครับ ที่เป็นขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ เพื่อเตรียมไว้สำหรับต่อเข้ากับตัวฝั่งด้าน output ของตัวโมดูล Step Up Step Down นะครับ แล้วเราก็นำสายขั้วลบนะครับ มาต่อเข้ากับทางด้าน output ของตัวโมดูล Step Up Step Down ทางด้านขั้วลบนะครับ สายทางด้านขั้วบวกนะครับ เราก็ต่อผ่านสวิตช์ที่ใช้ในการควบคุมนะครับ หลังจากที่เราต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะมีประมาณนี้นะครับ วงจรที่เสร็จแล้วสายจากหลอดนะครับ ก็จะวิ่งผ่านสวิตช์มา แล้วสายจากแบตเตอรี่ที่เราจะนำไปต่อก็จะต่อผ่านโมดูล Step Up Step Down นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดลองวงจรกันดูนะครับ ว่าจะสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ผมก็จะปอกเปลือกสายให้ยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราไปต่อกับแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็ค่อนข้างจะลูกใหญ่นะครับ ผมก็จะต่อไฟเลี้ยงเข้าไปนะครับ โดยใช้ power supply ที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ ปรับแรงดันที่ 12 โวลต์นะครับ ก็ต่อเข้าบวกเข้าสีแดงนะครับ ลบเข้าสีดำนะครับ เรามาทดลองวงจรกันดูครับว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า นี่ผมก็จะจำลองนะครับว่าเบาะได้ปิดอยู่นะครับ หลังจากที่เราเปิดมานะครับ ก็ ไฟก็น่าจะต้องติดขึ้นมานะครับ เราลองเปิดดูครับนี่ครับไฟติดขึ้นมาแล้วนะครับ ปิดเบาะแล้วถ้าเราเปิดปุ๊บก็จะไฟติดขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราได้ทดลองวงจรเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำอุปกรณ์นะครับ มาเก็บเข้าในกล่องอเนกประสงค์นะครับ ที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะเอาปืนกาวร้อนนะครับ ยิงยึดสวิตช์นะครับ ให้หัวทิ่มลงหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อทำให้สวิตช์นะครับลูกกลิ้งข้างในไม่กลิ้งไปกลิ้งมานะครับเวลาเราปิดเบาะนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราประกอบนำอุปกรณ์ใส่ไว้ในกล่องเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็ทำหลอดไฟแยกออกมานะครับ เพราะบางทีเราก็ อยากจะย้ายไปติดตรงข้างยูบ็อกบ้าง ติดให้สูงขึ้นบ้าง ลงต่ำบ้างนะครับ จะได้ ง่ายต่อการติดตั้งนะครับ อันนี้ก็เรามาทดลองกันอีกรอบหนึ่งครับ หลังจากที่เราประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จำลองเหมือนกับอยู่ใต้เบาะรถนะเปิดมาก็ติดเหมือนเดิมนะครับ ปิดก็ดับนะครับ เดี๋ยวเราไปลองติดตั้งกันดูที่รถนะครับ ว่าจะมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หลังจากที่ผมได้ต่อสายไฟเข้ากับขั้วแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็ทดลองแสงนะครับ แสงที่ได้ค่อนข้างจะ สว่างใช้ได้เลยครับอันนี้ผมก็จะลองปิดเบาะดูครับ แล้วก็ จะลองเปิดดูครับนี่ครับ ก็สามารถทำงานได้ดีครับ ปิด แล้วก็เปิดนะครับ ใช้ได้เลยครับ คลิปหน้าจะมีอะไรมาแนะนำกันอีกอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ